ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็จะเปลี่ยนสี ประมาณนี้
Jag tror ska vi köra utanför? Eller igenom?
อ๋อ อ๋อ Vi kör här då.
Igenom golfbanan.
อ๋อ มา โอ้ มาหาเก็บเห็ดอันถั่ว คือเกาจ้ะ นี่ มันขึ้นอยู่สนาม กอล์ฟ โอ้เฒ่าแล้ว <laughs> เด กำมัน Många kan man Leon, Leon, vänta. Du ska inte gå före mig. โอ้เฒ่าแล้ว Kolla, du ska inte trampa dem. โอ้อยู่สนามกอล์ฟได้นะจ๊ะ นี่ คนมาตีกอล์ฟ <laughs> เจ้าของก็มาหาเก็บเห็ด
Där är några.
กอล์ฟโดนหัวซะเนาะอืมอืม Men du ska gå efter mig. Inte gå först, annars du trampar dem. ดอกน้อยๆกำลังขึ้น เฒ่าแล้วนี่ โอ้พี่น้อง เอ้ย เฒ่าแล้วเป็นสีดำแล้ว
Bori, bori, dam, dam.
ว้าว แห่โอ้มองอ่ะอุ้ย โอ้ย
Vad många.
อ๋อ เฒ่าแล้วอันนี้ หายากได้นี่ พี่กำลังขึ้น ดม เดส ดอกน้อยๆตุ่มๆ โอ้กำลังงามจ้ะ นี่ Vet du vad den heter, Leon?
Nej.
Den heter fjällig black svamp. เบิ่งเห็ดเห็ดกินบ่ได้ดอกนี่ อันนั้นเห็ดยังบ่รู้จัก เฒ่าแล้วอันนี้ แต่เราจะเอาดอกอ่อนๆ เห็ดอันนั้นเห็ดยังบ่นะบ่รู้จัก อืมเฒ่าแล้ว
Där.
พี่ เอา เฒ่าบ่เนาะ เก็บง่ายๆแบบนี้หญ้ามันอันนั้น สนามกอล์ฟนะจ๊ะ เขาตัด เฒ่าแล้วอันนี้ เขาตัดหญ้ามันตำเก็บง่าย หาอีกหาอีก ใบไม้ร่วงแล้ว หายากไหม อย่าเฝ้า เรียม ฮะ เอ็น อืม อืม ตัดง่ายดีขนาดหญ้าแบบนี้ สร้างบ่ขึ้นหลายๆเนาะ สนามกอล์ฟนี่ หาหาเบิ่งก่อน ทั่วหรือยัง นี่เด้อจ้ะเขาตีกอล์ฟอีหลีเด้อสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆบ่ไกลปานใดดอกว่า นั่น เขาเจ้าเพิ่นพากันตีกอล์ฟ <laughs> ต้องระวังเด้ เขาตีกอล์ฟลูกกอล์ฟมาโดนหัวก็บ่คุ้มเด้นี่
Alla de här hålen. Alla de hålen.
Kolla, de chillar.
De går ju och letar, letar efter något.
Åh, vad gör de där borta? Oj,
Snälla, gå inte dit.
vad, vad gör de där borta? Letar de efter någonting eller?
De letar ju helt klart efter någonting.
Kan de säga eller? Vad letar de efter? หาหยังเนาะบัดนี้หาเห็ดหรือหาหยังบ่บัดนี้ สามสี่คน มีผู้หญิงพร้อมเด้ หาหยังบ่นี่ เราก็รอ โอ้บ่แม่นสามสี่จ้ะบัดนี้ พูนข้างหน้าพูน หกเจ็ด
Vi åker till bänken där borta.
ย่างหาหยังบุนี่ฝรั่ง ไทยหาเห็ดฝรั่งหาหยังบุนี่ Är det gott?
Tänk om tåget kommer nu, då kommer det nära oss.
Ja. Det är faktiskt häftigt att du och tåg kommer hit.
Mm. Mm.
Den här eh, gräs finns hemma i Thailand. Den här.
Ja, just det. Eller...
Kos, kossa, de gillar mycket. Det är jättesött den gräs. Mm. Höggräs.
Nu går de redan vara där och gå, kolla.
หญ้าพันธุ์บ่บ้านเรา
Kolla, där är den som de skulle ta bort det där tornet där borta.
Mm.
Man kan gå upp där i den om man vill.
Ja, jag vet.
มาได้หน่อยนึง หักเซาเมกิน
Nej, vi var inte.
Vi åker faktiskt förbi det, så får vi se om vi kan gå upp där, för jag har inte varit där uppe någon gång.
น้ำกิน ขนม ขอกะ ขนม เอ
Det är bara...
Var det jättetråkigt, men okej.
Okej.
Nu hoppar de!
Ja, exakt, de gör ju det! <laughs>
Alltså jag sitter och väntar länge.
Vi väntar på tåget och så kommer det när vi pratar.
Vi är på väg.
อ๋อลูกแต่เฮสไบอ่ะ
Så, stopp, stopp.
Jag vill hem!
Ja, vi ska på väg. Vi är på väg.
ไปทางไหน
Så.
โอ้ยหนาวคักจ้ะ หนาวหนาวหนาว ให้แดด แถวบ้าน สนามเด็กเล่นปกติ บางทีก็ มีเห็ดเกิดได้นี่พี่น้อง เด็กน้อยเหยียบย่ำไป พาชม <laughs> ดอกไม้ ใกล้จะ ไอ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้กะสิ เริ่มแบบ ตายแล้วแหละ แต่ว่ามันยังบ่ได้เย็นปานใด มันก็ยัง พอให้มีให้เบิ่งอยู่ ดอกนี่ทนแท้เด้นี่ ทนหนาว นี่ก็ดอกไม้สำหรับหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะนี่ Jättekall. Och så handskar.
Mm.
Okej.
Ja, vi överlevde.
Ja.
Mm.
Så vad säger du då?
Härligt.
วันนี้ก็ไปได้เห็ดมาหน่อยนึงเนาะจ้ะ ไปแถวบ้านไปเลาะเวิงเพิ่งจะเห็นทีไหม ก็เลยไปเลาะเวิงได้บ่กี่ดอกดอกจ้ะ แต่ว่าก็พากันหาขี่จักรยานเลาะเล่นแถวบ้าน ออกกำลังกายยามแลงเนาะ เริ่มหนาวแล้ว โอเค สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วนะจ้ะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์
Ja.
กดติดตามให้ได้ด้วย ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Nagunka.